ดีจ้าสำหรับวันเด็กปีนี้กับที่นี่เลย โอ ทู Cafe Bistro นครปฐมจ้า ต่อมาเด็กอ้วนนะคะกำลังเดินตุยตุยนะคะเพื่อไปหาที่นั่งนะคะนี่ที่นั่งของเราสวยมากเลย นี่นะคะมีเด็กชายคนหนึ่งนะกำลังนั่งถ่ายรูปอยู่เออเดินไปไหนเดินไปไหน เดินไปไหนเนาะเดินไปนั่งชิงช้าซะหน่อยใช่ไหมใช่ นี่นะคะกำลังเดินไปนะจ๊ะแล้วก็โบกมือบ๊ายบายให้เด็กอ้วนนะคะ ที่กำลังเดินเดินสองนิ้วเอ้ยชื่อสองนิ้วอยู่นะคะเล่นนะนั่งไปนั่งไป แบบชิวๆนี่ฮะเอายาวไปยาวไป นี่นะคะแกว่งแบบแรงๆไปเลยโอ้ยเด็กอ้วนนะอุ้ยนั่งหน้าตาขี้เหร่มากเลยเป็นไรอ่ะเฮ้ยนี่หากันนั่งดูปลาถ่ายปลาเอาอาหารมาแล้วมากินกันเลยจ้า นี่นะคะเด็กอ้วนก็ไม่รอช้านั่งตักแซลมอน นี่โอ้โหเคลียร์เคลียร์พริกหน่อยไม่กิน นี่นะจ๊ะตอบมาแล้วก็มาพายเรือกันจ้า แบบเสี่ยวตกมากเลยนะคือแบบอุ๊ยอันนี้คือแบบอุ๊ยกระเด้งกระเด้งกระตักกระตกกระแตกกระแตกกระตักคือแบบกระเด้ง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 นี่ต่อมาพอกินเสร็จก็ไปซื้อขนมนะคะ ขนมอะไรคิปปี้จักโก้นะคะจำชื่อไม่ได้เอานั่งกินนะคะ ซื้อมา กลับบ้านนะคะ อืม เด็กชายกันก็กินไปเลยจ้ะเอาเด็กอ้วนก็อยากกินบ้างเอาเด็กชายกันไม่ให้ โอ้ my god.